สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเสาร์วันจันทร์ครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศการค้าการขายอยู่ลานดอกจานอำเภอเขมราฐนะครับ หลังจากที่งานแข่งเรือจบไปแล้วเมื่อวานนะครับ งานแข่งเรือ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสินค้าการค้าการขายเสาร์นะครับ ที่หล่อครับที่หล่อที่โปมบ้านเฮา ตัวนี้เป็นปลาโจกครับปลาโจกแม่น้ำโขงที่โปม
จักโตละร้อยสามสิบอ่ะ ก็ร้อยหั่นแหละ
มื้อนี้ร้อยต่อร้อยสามสิบบาทนะครับพี่น้องจิโปม เดี๋ยวพาพี่น้อง เลาะไปเบิ่งข้างในข้าวจี้ ข้าวจี้อุ่นๆร้อนๆครับกับบรรยากาศอากาศเย็นๆ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง สินค้าการค้าการขายบ้านเฮามื้อนี้ครับ
บ่เว้าอีนางผู้มันขายซื้อขนมน้ำเจ้านั่นมันนำ
อืมปูนาครับ ตัวนี้ปูนา
บ่เอาเมื่อ
ปูนาไม่ใช่ตัวใหญ่ๆครับปูนาปูปูขนก็มีนะครับปูไข่ปูไข่ปูแดง
บ่ได้ใส่บ่ได้มาขายบ่ บ่จะเอาร้าน
ตัวนี้ปูแดงปูตามครับ หรือบางคนเขาจะเห็นปูไข่นะครับตัวนี้ปูไข่ปูตามครับตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าปูนาบ้านเฮาครับ ตัวนั้นเป็นปูนาบ้านเฮาครับ
สามห้า อันนี้เอีย
ฮะ
อะไรพ่อ
เอียนเพิ่นถามเอียนครับแม่ครับ
อันสามร้อยห้าสิบ
โลละสามร้อยห้าสิบ อีพอไปเฮ็ดลั่นใส่เอาเด้อ
ซึ่งมันเขาคน
เอียนครับ โลละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเอียน กบหน้า
มันบ่ได้ของมาแต่พอมันอยู่ไกลบ้าน
ลานดอกจานครับพี่น้องอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้ หลังจากที่งานแข่งเรือแล้วนะครับพาพี่น้องมารอเบิ่งว่าเพิ่นมีสินค้าหยังขายเนี่ยเมื่องานแข่งเรือผมบ่ได้มานะครับเพราะว่า คนหลายแฮงครับคนหลาย คนหลายผมบ่ค่อยได้มาถ่ายเนาะเพราะเสียงเพลงก็หลายนะครับ ต่อครับพี่น้อง ลูกต่อจักจั่นนางจักจั่นครับพี่น้อง ช่วงนี้ลานดอกจานเฮาก็จะมีกบนะครับกบหน้า จิโปมแล้วครับส่วนใหญ่
แต่มันเย็นพร้อมเนาะ เย็นเลยนะ
จิโปม
เย็นสบาย
เพิ่นกำลังนับอยู่เลยครับแม่ค้า เบื้องหลังของการขายครับ ของแห้งก็มีนะครับปลาแห้งเป็นปลาหยังนะครับเนี่ย
ตัวนี้ปลานางปลาเสื่อมครับ
โอ้ปลานางปลาเชื่อมแห้งนะครับ
ปลายอด
ปลาย่อนโอ้ปลาย่อนคือสีงามแท้เฮ็ดแห้งแล้ว
ตากแดดเอาตู้อบไว้ครับ
สีสัน สีสันเป็นตาแซ่บขนาดเลย ครับจิโร่จิโปมมาใหม่ๆครับ กำลังนับอยู่ เบื้องหลังครับกว่าจะได้ขายนะครับต้องนั่งนับเขาก่อน จิโปมครับมา จิโปมจิโร่นี่
เฮาแล้วเราบ่ตัน มันจะกินข้าว
ครับปลาย่อนแห้ง ปลาย่อนปลาเชื่อมเฮ็ดบดครับ ของแห้งนี่ครับพี่น้องกบแห้ง ปูหน้า ปูหน้าหอยเต่าก็มีครับพี่น้อง มาปล่อยแล้วมั้งครับสื่อปล่อยพอนี่ที่รอจิบผม เอียนครับ สินค้าบ้านเฮาช่วงนี้ก็เป็นจิโปมแล้วครับจิโปมกบหน้าปลาโขง ปลาโขงปลานาง อ้าแน่ๆตัวนั้น จิโปมตัวนั้นโดดห่านแล้วครับนั่น บ่มันโดดลงเบิดถุงนะ <laughs> จิโปมครับมันตกห่านแล้ว ขึ้นเนี่ย มันห่าวมันสดหลายมันโดดลง
อุ้ยเสียเก่าปีเลยจะบ่เก่าเนาะคำเนาะ
จิโปมมะขามอ่อนขามหน่อยครับพี่น้อง หน้านี้ก็จะเป็นจิโปมนะครับหลายร้อยต่อร้อยสามสิบนะครับจิโปมมัน สองฝั่ง
กิโลได้ละกบจ้าโตโต
ต่อมีเด้อครับพี่น้องต่อขายเป็นหั่งเลยเด้อหนึ่งเนาะครับ ยกหั่งเลยครับตัว จักร้อยก็ครับ โอ้
โลร้อยจ้าโลกวน
อืมคนขายเป็นหั่งนะครับ ขายยกหั่งเลย แบบแกะแล้วก็มีนะครับพี่น้องแกะแกะเป็น มีแต่ลูก
ร้อยสองร้อยก็มีจ้าถ้าถุงละโลก็สี่ร้อยจ้า
อืม ครับถุงละร้อยสองร้อยเป็นโลโลละสี่ร้อยเนาะครับเนาะ
นี่ร้อยหนึ่งทุกกลางครึ่งโลก็สองร้อย
อืมครับ จะเป็นร้อยหนึ่งสองร้อยสี่ร้อยนะครับโลหนึ่งสี่ร้อย แกะแล้วครับง่ายๆสะดวกเลยเมื่อกับพร้อมเฮ็ดเลยนะครับ อยู่ตลาดลานดอกจานนะครับพี่น้องอำเภอเขมราฐเฮาครับสินค้าก็หลากหลายครับลูกต่อก็ หลายนะครับมันในลูกต่อ ถ้าเป็นโลแกะแล้วแบบนี้เพิ่นขายโลละสี่ร้อยนะครับ จิโปมครับนานี่จิโปมกำลังมัน เพราะจิโปมช่วงนี้ไข่นะครับ นี่ครับของแห้งกบแห้ง กบแห้งเขียดแห้ง เอียนครับแต่ว่าเอียนนี่ ราคาก็ สามร้อยห้าสิบครับโลละสามร้อยห้าสิบนะ อืมพี่น้องนี่เตาพร้อมนะ เตาพี่น้อง เอามันไข่พร้อมไหม มันไข่ออกน้ำแล้วครับเต่า
ใครใคร
เต่าไข่
ปล่อยเนี่ย
จังสีเพิ่นเพิ่นสื่อไปปล่อยเลยเนาะครับเนาะอาจารย์
กูเรียกขึ้นมาแม่นบักกีด เอ้ยกูเรียกขึ้นป้าบอกว่าแม่นบักกีด
<laughs> นี่เด้อครับเด้อของแข็ง
เออ เออ
<laughs> ตกใจ
ว่าบักกีด มีคนเดียวกัน ฮะ
ครับสินค้าการค้าบ้านเฮาครับบักกอมีนะครับบักกอน้ำได้ครับเนาะ
มันคือได้มาถ่ายรูปอ่ะนะ
บักกอนี่เพิ่นขายจังไดครับบักกอน้ำ
จานละร้อยค่ะโลหนึ่งค่ะ
โลละร้อยนะครับบักกอ
เห็นแต่ป้ายค่ะ
<laughs> กอน้ำครับสินค้าบ้านเฮาครับตลาดลานดอกจานมาได้เด้อครับมื้อนี้หลังจากงานแข่งเรือแล้วนะครับ สินค้าก็ยังหลายคือเก่าครับ สินค้าการค้าการขายยังหลากหลายคือเก่า มีหลายๆอย่างนะครับกบหน้าปลาโขง ต่อจิโปมครับหลายมันจิโปมจิบลอร้อยต่อร้อยสามสิบบาทนะครับ